สวัสดีค่ะ หนูชื่อข้าวปุ้นนะคะ วันนี้จะได้เล่นเกม mouse simulator ทั้งทุกคนเลย แต่ว่าจะเป็นแบบนี้ดูสิ กดมาเลย ลดเสียงมันดังก่อน นี่ไงมันมาแล้ว หนูดำ มันสร้างรังด้วยนะ นี่มาสร้างรังดูสิ เดี๋ยวว่าจะเป็นแบบนี้ โอเค level up เลยนะครับ เกิดรู้ว่าจะเห็นเป็นอาหารยังไงวะ โอ้โห อาหารหมดแล้ววะเนี่ย โอ้โห ดูสิ เดี๋ยวเก็บมาเลย แม่ครับ อะไรคะ โอเค เอาปุ๊บ โอเค อันนี้เก็บไว้ซะ นี่มันอาหารฉัน นี่ สอง แล้วก็ สาม แม่งโคตรคันหูเนาะ โง่ แต่ว่าจะทำยังไงดีเอ่ย คันหูมากจริงๆ เอาล่ะ เฮ้ย กระโดด กระโดด ตุ๋ง ตุ๋ง เปี้ยง โอเค เอาล่ะ นี่ไง อาหารฉัน ของหนู ใช่ไหม เย้ โดนจับแล้ว อันนี้อาหารเนาะ อาหารสำเร็จรูปใช่ไหม หนูก็ชอบเนาะ แต่ว่ามันเป็นเห็นอยู่ หนึ่ง หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น แต่ว่าอยู่เสมออีกแล้วในอาหารเนี่ย เฮ้ย เจอแล้ว เจออาหารแมวแล้ว แล้วก็จะไปเก็บตรงนี้แหละ อ๋อ แต่มันในห้องไม่มีหรอก แต่ต้องมีแบบนี้ นี่ อาหารของฉัน นี่ไง เก็บเลย ฮึบ เจ็บ เอ้า โอ๊ย มันตก นี่ ผมเข้าชั้น นี่ไง อาหารของฉันนี่เอง พอเลขสิบเอ็ดถึง สิบเจ็ดนะ ก็เป็นสิบห้า นี่ แต่มันขโมยได้ก็คืออาหารฉัน โอ้โห ไปเข้าออกไปข้างนอกกันดีกว่า ปิ้ง เอาล่ะ อาหารของฉัน แต่ว่าจะเป็นคือรับประทานอาหาร แต่มันมองไม่เห็นเนาะ มองไม่เห็นอยู่ ยำ อร่อย โฆษณาอีกชั่วร้ายหนึ่ง โอ้ ขี้เกียจโฆษณาน่ะ มันไม่ชอบ ตัวนี้แหละ มันคือต้องขายของไม่ดีเลย ออกไปซะ กินอาหารด้วย กินอาหารเลย กินให้หมด ว้าย หนู นี่ นี่ สู้มันเลยแม่ นี่ สู้ สู้ มันเจ็บ สู้ สู้ นี่ มันสู้ได้ มันสู้ได้ แอะ ตายแล้ว แอะ สมน้ำหน้า โอเค นี่ ต้องไปนี่ กินให้หมดเลย โอเค double up เลย หนูจะนอนแล้ว เอานะ อ้าย นอนดีกว่า นี่ไง ปึ๊บ ทำอะไรกันต้องเป็นขโมยเหรียญ เดี๋ยวจะจัดการให้ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะถูกรังแกเขา เดี๋ยวจะโจมตีให้ ผู้ที่กัดกันคือ ผู้ที่จัดการก็คือ หา ว้ายแมว แมว แมว เอ้ย อะไรวะเนี่ยของมึงอะ ดูสิ มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ไปซ่อน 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 เอ้ย แม่ เงียบๆก่อน เราจะเห็น อะไรวะ ดูกันสิ สงสัยเป็นการเป็นรังแกของฉันนี่เอง แต่ว่า ว้าย ว้า ว้า โอ้ my god อย่ามายุ่งกับกู อืม สักบาปมันดู โอ้ นี่ไง หาเหรียญก่อน มันจะตกอีกแล้ว โอ้ย เตะ ชอบเตะ เฮ้ย ขโมย อันนี้กัน นี่เหรียญเจอแล้ว ไปขโมยดีกว่า ตรงสงสัยแล้วเป็นตรงนี้ดีแหละ ดูก่อน เยโต ได้ภารกิจสำเร็จแล้ว ดูแลแหวนนะคะ ดูก่อนสิ วายแมงมุมนี่นะ หนีก่อน วายแมงมุม ไม่ชอบแมงมุมหนู เกลือ ไหนอะ แหวนฉันอยู่ไหนแล้ว แต่มันไม่มีแหวนเสมอ แหวนหาไม่เจอเลย แต่ว่าต้องยิงจำขโมยอย่างนี้แมงมุม เฮ้ย เดี๋ยวจัดการมันเอง เฮ้ย นี่ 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 สู้มันเลยนะแม่ นี่ นี่ สมน้ำหน้าตายเลย นี่ ไม่มีแหวนเนาะ ต้องไปหาแหวนก่อน ไหนแหวนน่ะ แหวนอยู่ไหนอะ แหวนอยู่ไหนแล้ว แหวนอยู่ไหนแล้ว แมงมุมอยู่ไหนอะ ไม่ใช่แหวน แหวนฉันหายไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวจะดู เฮ้ยแมวแมวแมวเฮ้ย เออ เฮ้ยเฮ้ย มันกลัว มันตรงไหนแล้วเนี่ย มันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย เอ้ยมีหนูด้วยดำด้วย เดี๋ยวไปหาแหวนที่หาให้เจอให้ได้ ตรงไหนแล้ว ว้ายเออ ว้ายอู้ เจ็บเลย ต้องไปโห ตายแล้ว โอ้โห เกือบตาย โอ้โห โอ้โห ไหนดูก่อนสิ เฮ้ย หาแหวนหน่อย เฮ้ย อยู่ไหนแหวนน่ะ แหวนหายไปไหนมาแล้ว เฮ้ยโยโย ฮึบ ไหนแหวนฉันน่ะ แหวนฉันหาย ชิบหายแล้ว ดูสิโอ้ย ดู แหวนแหวนหาไม่เจอเลย ดูก่อนสิ แต่ว่าเห็นดอกเกิน นี่ทุกคน อยู่ไหนแล้ว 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 แหวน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 อยู่ไหนแล้ว เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว ฮึบ นี่ เอาไปเลย จัดการเอง เอาละ ภารกิจสำเร็จแล้ว หิวน้ำ ลงมา รีบลง เอาล่ะ เดี๋ยวจะจัดการให้ เดี๋ยวดื่มก่อน เดี๋ยวจะดื่มให้ เฮ้ย แมงมุม แมงมุม ว้าย แมงมุม โอ้ย เกือบ เกือบหนูกลัว หนูกลัวโจมตีได้ อย่างเช่น วิธีการระมัดระวังก็คือโจมตีไง แต่ว่าอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ เอาล่ะ สี่ เจ็ด ดูก่อนสิ มันจับไม่ได้ มันหยิบไม่ได้ มันกดไม่ได้ ต้องกดถึงจะ ถึงนี่ เก้า เก้าคืออาหารเก้า นี่ เก้า สิบเอ็ด เฮ้ยแมว ตายแล้ว มันทำไปอยู่ที่ในซ่อนอยู่ไหนแล้ว ไปซ่อนตรงนี้แหละ ซ่อนอยู่ตรงนี้ เฮ้ย อย่ามายุ่งกับฉันนะ นี่มันเหตุร้ายน่ะ โอ้ อืมสบายเลยไอ้แมวโง่ โอ้ เอาล่ะ เดี๋ยวจะขโมยเอง เดี๋ยวจะจัดการให้ เอาล่ะ ขโมยเลย ขโมยเลย ว้าย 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 อย่ามายุ่ง โอ้ เมาเหล้าเนาะแมวเนาะ แมวเมาเหล้ามันเกิดอะไรขึ้นพวกเลวเลย ไอ้พวกแมวเลว โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกนี้แหละ เออ เว้ย อะไรมันนะ คืออะไรวะ อะไรเป็นเงาเงาอยู่ อะไรเป็นเงาเงา เดี๋ยวก่อน เอ้ย ไม่มีอะไร เกือบตายเนาะ นี่ไหมมันกระโดดได้ สิบสี่ถึง สิบเจ็ด อาหารแมวอยู่ไหน อาหารแมว เจอแล้วอาหารแมว นี่ไง เอาล่ะเก็บไปแล้ว โอเคแม่ กลับบ้านแล้ว เอา ยังไม่เดียวเอง มันขิวอะไรวะ ดูกัน ขิวน้ำมันเหรอ เอ้ย โอเค เอาล่ะ ดูก่อนสิ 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 เอาล่ะ เก็บขโมย โอเค ภารกิจสำเร็จแล้ว ความหิว เอาล่ะ เดี๋ยวจะกินให้ กินก่อน ยำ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  ขี้เกียจโฆษณาอีกแล้ว หูแทบแตกไม่ดิเนี่ย แต่แต่ว่ามันเป็นแบบไหนของจริงด้วยแน่ เออ แต่ว่ามันเห็นอยู่ เห็นลดแสงก่อน ยำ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  เอ้ย หนูดำมันอย่าแสดงสิ ยำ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  โอ้โห level up ด้วยนะ ยำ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  ชีวิตจริงเมาส์เป็นห้าร้อย เอ็กซ์ พี ว้ายแมงมุมแมงมุมแมงมุมว้ายเกือบเฮ้ย โอ้โห กินก่อน กินรสชั่วร้ายแล้ว กินให้หมดแล้ว โอเค เรียบร้อยแล้ว หนูจะนอนดีกว่า นอนดีกว่า เฮ้ย เออไป ลาก่อนนะ แต่ว่าจะต้องเราจะต้องรีบนอนต่อนะ วันนี้จะได้เริ่มเกมมอนสเตอร์มันตุนอันใหม่นะ ต้องเล่นใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ